สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับ ก็ผ่านไปในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ 12 13 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นฝนที่เกิดจาก ลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมหน้าร้อนนะครับที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมแล้วก็เกิดฝนฟ้าคะนองในโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ แล้วก็จับตาดูนะครับในช่วงนี้ลักษณะสภาพอากาศประเทศไทยยังคงร้อนจัดนะครับเดี๋ยวดูโมเดลแล้วก็ที่สำคัญจับตาดูในช่วงวันที่ 16 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับแผ่ลงมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทย ส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่ตามมาที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนนะครับเกิดแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อน ซึ่งก็ถ้าดูในช่วงนี้นะครับจะเห็นว่าลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยเป็นลมหน้าร้อนก็คือลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนลมหน้าหนาวหรือว่าลมที่จะพัดเอาอากาศหนาวเย็นลงมาก็คือเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มาจากด้านบนนะครับมาจากทางด้านประเทศจีน ก็ เกิดปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับปีนี้ฝนดีนะครับพอช่วงวันที่16นะครับเดี๋ยวจับตาดูตั้งแต่คืนวันที่15ต่อเนื่องเช้าวัน เสาร์ที่10คืนวันเสาร์ที่15ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์ที่16เนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมานะครับในขณะที่ประเทศไทยอากาศกำลังร้อนจัดนะครับคืนช่วงรอยต่อระหว่างคืนวันเสาร์ที่15ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์ที่16นี่นะครับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาทำให้เกิดแนวปะทะนะครับท่านผู้ชมทำให้เกิดแนวปะทะระหว่างมวลกับมวลอากาศเย็นกับอากาศในประเทศไทยที่กำลังร้อนจัดก็เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในรูปแบบของพายุฤดูร้อนนะครับ โดยในระยะแรกก็จะเกิด ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงฮวบนะ 5-6 องศาเพราะฉะนั้นหลังวันที่ 17 นะครับวันที่ 17 เป็นต้นไปนี่เตรียมสัมผัสอากาศหนาวอีกรอบหนึ่งแต่ก่อนที่จะสัมผัสอากาศหนาวก็คือในช่วงวันที่ 16-17 เนี่ย จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเช็คข้อมูลกันนะครับว่ามีโอกาสที่จะครอบคลุมในพื้นที่ไหนบ้างในโซนไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือหนาวนะครับหนาวฮวบเลยนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ค่อนข้างจะแปลกมากเลยมีทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูฝนนะครับ3ฤดูในเดือนเดียวกันนี่นะครับพอช่วงวันที่17นะครับวันจันทร์ที่17นี่สัมผัสอากาศหนาวได้เลยนะครับ อากาศเย็นก็แผ่ลงมาจนถึงทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคอีสานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เตรียมรับมืออากาศหนาวได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูในส่วนของโมเดลฝนนะครับทีนี้ในช่วงระยะแรกนะครับที่พูดไป จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงระยะแรกเดี๋ยวมาดูว่ามีโซนไหนบ้าง ในช่วงวันที่15นี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับในส่วนของฝนที่เกิดก็เป็นฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำที่เกิดจาก ฝนเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามานะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่ในช่วงวันที่15นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจับตาดู พอช่วงคืน15ต่อเนื่องเช้า16มีนาคมมวลอากาศเย็นนี่ครับลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มแผ่ลงมามากขึ้นละเริ่มแผ่ลงมาเรื่อยๆแผ่ลงมาเรื่อยๆ จนทำให้เกิดแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นในประเทศไทยนะครับจับตาดูดีในช่วงรอบดึกของ เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 นะครับ โซนที่จะต้องเจอในส่วนของแนวปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนก็คือเกิดพายุฤดูร้อนก็คือ ในโซนทางด้านฝั่งตะวันออกนี่ครับตรงนี้จะเป็นมุกดาหารอำนาจเจริญ อุบลราชธานียโสธรแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือในช่วงเช้าตรู่ก็ประมาณ3 นาฬิกา แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วง5 นาฬิกา4 นาฬิกานะครับก็ขยับเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับ จะเห็นเป็นแนวปะทะเรื่อยๆนะครับแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนที่เคลื่อนตัวลงมานี้ จังหวัด มุกดาหารนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์บางส่วนแล้วก็อำนาจเจริญ อุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ด นี่คือในช่วง4 นาฬิกาเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับดูแนวปะทะด้วยในขณะที่ทางด้านตะวันออกจันทบุรีตราดยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็พอช่วง5 นาฬิกา6 นาฬิกานะครับก็เลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้น ตรงนี้จะเป็น อาจจะมาถึงฝั่งนี้นะครับสุรินทร์มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ แล้วก็ขอนแก่นอาจจะขึ้นไปถึงอุดรนะครับด้านบน ส่วนอำนาจเจริญอุบลราชธานีมุกดาหารศรีสะเกษนี่ก็คือเจอแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นเต็มๆนะครับเกิดพายุฤดูร้อน หลังจากนั้นไปดูช่วง8 นาฬิกานะครับ เคลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับช่วง8 นาฬิกา นี่คือแนวปะทะนะครับท่านผู้ชมฝนรอบนี้จะต่างจากฝนในช่วงวันที่12 13 14ที่เป็นฝนซึ่งเกิดในหน้าร้อนไม่ได้เกี่ยวกับมวลอากาศเย็นที่แผ่มาปะทะอากาศร้อนนะครับ แต่พอวันที่16เนี่ย เป็นพายุฤดูร้อนจริงๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตามมานอกจากฝนแล้วจะมีลมแรงแล้วก็ ค่อนข้างจะกินพื้นที่กว้างพอสมควรถ้าดูช่วง8 นาฬิกานะครับจังหวัดอุดรธานีด้านล่างนะครับอุดรธานีสกลนครบางส่วน แล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีที่เกิดแนวปะทะตรงนี้ลงมานะครับมุกดาหารด้วย เกิดแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นก็คือไล่มาตามแนวปะทะเลยนะครับฝน พอช่วง 10 นาฬิกาเข้ามาด้านในมากขึ้นจะเห็นว่าครอบคลุมโซนอีสาน เน้นโซนอีสานภาคใต้นะอีสานใต้นะครับอีสานด้านใต้หรือว่าอีสานตอนล่างเนี่ยจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธรมุกดาหารกาฬสินธุ์ ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับแล้วก็เข้ามาถึงนครราชสีมาชัยภูมิ แล้วก็อาจจะขึ้นไปถึงอุดรธานีหนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดเลย นี่คือในช่วง 10 นาฬิกานะครับในช่วงประมาณ 10 นาฬิกา แล้วหลังจากนั้นไปดูช่วงประมาณเที่ยงนะครับเนี่ยเที่ยงก็เลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้น จากทางด้านอีสานตะวันออกเลื่อนเข้ามานะครับกลุ่มฝนนี่มาตามแนวปะทะของมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นเลย จังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหารอำนาจเจริญ ศรีสะเกษยโสธร กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับมหาสารคาม แล้วก็ ทางด้านนครราชสีมาชัยภูมิ ขอนแก่นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมาถึงโซนนี้นะครับสระแก้วปราจีนบุรีตอนนี้แนวปะทะเลื่อนมาถึงรอยต่อระหว่าง โซนอีสานกับโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มฝนนี่มาตามแนวปะทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นแล้วก็ที่สำคัญมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดขึ้นมาด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดเข้ามาเกิดแนวปะทะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วงบ่ายนะครับดูช่วงบ่าย 14 นาฬิกา 13 14 นาฬิกานี่ครับก็จะเห็นการกระจายตัวของกลุ่มฝนมากขึ้นเข้ามาถึงโซนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางบางส่วน เดี๋ยวไล่ดูนะครับหนองบัวลำพูจังหวัดเลย ขอนแก่นนะครับเพชรบูรณ์ แล้วก็ เพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมา มหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สระแก้ว แล้วก็มาถึงตะวันออกฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด จะเห็นแนวปะทะนะครับตอนนี้แนวปะทะมาถึงนี่แล้ว มาถึงภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วนแล้วหลังจากที่เลื่อนลงมาจากภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ส่วนภาคใต้ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์มีโอกาสเกิดฝนนะครับเน้นโซนทางด้านภาคใต้ตอนบน ไปดูช่วงบ่ายนะครับ 14-15 นาฬิกาพอ 15 นาฬิกาก็เข้ามาด้านในนะครับตรงนี้ฝนหนักเลย ก็คือถือว่า ต้องเตรียมรับมือเลยนะครับเนื่องจากแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนนี่ส่งผลทำให้เกิดลมกระโชกแรงนะครับไม่รวมฝนนะครับ ฝนมาอยู่แล้วแล้วก็จะมีลมแรงด้วย จากวันที่12 13 14ที่หนักแล้วก็มาเจอ15 16ต่อ แนวปะทะจะอยู่ตรงนี้นะครับอีสานตอนใต้มาทั้งหมดเลยอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ แล้วก็มาบุรีรัมย์นะครับนครราชสีมามหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพูเลย แล้วก็มาด้านเหนือนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ลงมาลพบุรีสระบุรี ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา นครนายก แล้วก็ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครอบคลุมหมดนะครับแล้วก็มาถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยในช่วง วันอาทิตย์ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ในขณะเดียวกันเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ทางด้านภาคใต้ตอนบนมีฝนนะครับ ให้เห็นแนวปะทะเรื่อยๆนะครับ พอช่วง 17 18 นาฬิกา 17 นาฬิกานี้นะครับเข้ามาด้านในอีก ตอนนี้ครอบคลุมตะวันออกทั้งหมดส่วนอีสานเน้นตอนใต้นะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ แล้วก็นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูบางส่วน พิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ นครสวรรค์นะครับเข้ามาด้านในภาคกลางมากขึ้นนะครับลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกรุงเทพ นนทบุรีปทุมธานี แล้วก็ต่อมาโซนทางด้านภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้วชลบุรีฉะเชิงเทรา ระยอง บุรีแล้วก็ตราดนะครับต้องเรียกว่ามาถึงโซนทางด้านตะวันออกทั้งหมดเลย แนวปะทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และก็กาญจนบุรี นี่คือในช่วง ประมาณ 17 นาฬิกานะครับของค่ำวัน อาทิตย์ที่ 16 แล้วก็ฝั่งนี้น่านอุตรดิตถ์นะครับมีโอกาสเจอฝน ภาคเหนือฝั่งตะวัน ออกนะครับ มาตามแนวปะทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วง 18 นาฬิกาช่วงหัวค่ำ ก็แนวปะทะก็เลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ จะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา สระแก้ว ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี แล้วก็ราชบุรี กาญจนบุรีนะครับ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ตะวันออกลงมาหมดเลยนะครับชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด มาทั้งหมดเลย ภาคใต้เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นี่คือในช่วง 18 นาฬิกา แล้วก็โซนจุดนี้นะครับ จังหวัดเลย จังหวัด อุตรดิตถ์ พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ รอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองตรงนี้คือโมเดลในช่วงวันอาทิตย์ที่ 16 ช่วงหัวค่ำนะครับ แล้วก็ไปดูช่วงค่ำคืนนะครับ ช่วงกลางคืนก็เป็นโซนตรงนี้นะครับ รอยต่อระหว่าง ทางด้านภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับ ตรงบุรีรัมย์กับ สระแก้วนะครับ ตรงรอยต่อตรงนี้ แล้วก็ราชบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานีฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นพอช่วงกลางคืนก็เริ่มจะหายไป เดี๋ยวไปดูต่อในช่วงวัน จันทร์ที่ 17 นะครับ ตอนนี้แนว อากาศเย็นมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาครอบคลุมหมดแล้วนะครับ มาดูแนวปะทะในช่วง เช้านะครับ มาถึงโซนตะวันออกนี่นะครับ พอช่วง เช้าสายๆโซนตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝั่งนี้ แล้วก็พอไปดูช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็จะเริ่มมากขึ้น ตรงนี้ 16 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 17 นะครับ ตรงฝั่งตะวันออกจะเป็นระยองชลบุรี จันทบุรีตราด ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราด้วยนะครับ จันทบุรีตราด แล้วก็ปราจีนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ฝั่งนี้ ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในช่วง เย็นของวัน จันทร์ที่ 17 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพอช่วง 17 18 นาฬิกานะครับ พอช่วง 18 นาฬิกาช่วง หัวค่ำก็จะเป็นโซนฝั่งนี้ จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ระยอง พระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพอช่วงวันที่17เป็นต้นไปอุณหภูมิก็ลดลงฮวบเลยนะครับตอนนี้ หนาวเลยอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวไว้รอเลยนะครับอากาศหนาวในช่วงเดือนมีนาคม ก็ค่อนข้างจะมีความแปรปรวนสูงนะครับในส่วนของ เดือนมีนาคมปี68นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงบ่ายของวัน อาทิตย์นะครับซึ่งเป็นวันที่ฝนเยอะนะครับดูแนวโน้มการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ช่วงเช้านี้ก็คือ มาในแนวนี้นะครับแนวทางด้านโซนอีสานตะวันออกก่อนอุบลราชธานี อำนาจเจริญ อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธร แล้วก็มาทางด้านร้อยเอ็ดศรีสะเกษ แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ ส่วนตรงจุดนี้เป็นรอยต่อระหว่างขอนแก่นกาฬสินธุ์ สกลนคร นี่คือในช่วงเช้าตรู่นะครับแล้วก็พอช่วงสายๆก็เลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธร บุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ขอนแก่นบางส่วน หลังจากนั้นพอช่วงดูช่วงเที่ยงก่อนนะครับช่วงประมาณ 12 นาฬิกาเลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีอุบลราชธานีศรีสะเกษ บุรีรัมย์นครราชสีมา ชัยภูมิแล้วก็เพชรบูรณ์ ตรงนี้จะเป็นสระบุรีปราจีนบุรีแล้วก็สระแก้วจันทบุรีตราดแล้วก็แถวพระนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้ช่วง 12 นาฬิกา พอช่วง 14 นาฬิกาก็กระจายตัวมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นชุมแพนะครับขอนแก่นนะครับขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรี นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็ พระนครศรีอยุธยานะครับลงมาถึงฝั่งตะวันออกสระแก้ว จันทบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็ตราด ส่วนตรงนี้จะเป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตรงนี้ช่วง 14 นาฬิกานะครับ พอช่วง 16 นาฬิกาดู 16 นาฬิกาก่อนนะครับ ช่วงประมาณ 16 นาฬิกา ก็จะเป็นด้านล่างมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงครอบคลุมอีสานตอนล่างอยู่ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน อุบลราชธานี อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ แล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์ ชัยภูมินะครับ นครราชสีมา นครสวรรค์ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์โซนนี้ด้วยนะครับ เพชรบูรณ์ นี่คือในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 16 นะครับ พอช่วง 18 นาฬิกา 18 19 นาฬิกาก็ยังเข้ามาด้านนี้นะครับ ในส่วนกาญจนบุรีนครปฐม กาญจนบุรีนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพราชบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสระแก้วกับปราจีนบุรี นี่คือในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับยังย้ำว่าเป็นพายุฤดูร้อนท่านผู้ชมเนื่องจากเกิดแนวปะทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็น แล้วก็หลังจากนั้นช่วงวันที่ 17 อุณหภูมิก็จะต่ำนะครับ ไปดูอุณหภูมิในช่วง 17-18 นี่นะครับ ช่วงบ่ายช่วงเช้าเที่ยงบ่ายวันที่ 17-18 เนี่ย อุณหภูมิต่ำลงจากเกือบ 40 นะครับ ลงมาแตะแค่ 20 กว่าองศานะครับ 24 อุณหภูมิลดลงเกือบ 10 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้น เตรียมรับมือ อากาศหนาวจัดนะครับ อากาศหนาวแล้วก็ที่สำคัญก่อนที่จะหนาวก็จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะปีนี้เดือนมีนาคมเราเจอปรากฏการณ์หลายปรากฏการณ์นะครับ ก็ที่แน่ๆคือฝนดีนะครับ แต่ระวังลมนะครับ ระวังลมแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง อาจจะได้รับผลกระทบได้เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ